สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสายเกษตรทุกๆท่านครับ สำหรับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาทำปุ๋ยหมักเปลือกทุเรียน เมื่อวันก่อนไปซื้อทุเรียนเข้ามาลูกหนึ่งแล้วก็ เหลือบไปเห็นเขามีเปลือกทุเรียน ใส่ถุงดำตั้งไว้ ข้างร้านเขา ก็เลยถามขอเข้ามา เขาก็ถามบอกว่าจะไปทำอะไร ก็บอกว่าจะมาทำปุ๋ยหมักนะเขาก็ มีข้อแนะนำเนาะมีข้อแนะนำ แนะนำการทำปุ๋ยหมักอะไรต่างๆเราก็ขอบคุณเขา นะพ่อค้าทุเรียนยังรู้วิธีการทำปุ๋ยหมักทุเรียนเลย ผมก็เลยขอมาได้สองถุงนะท่านผู้ชม นะได้มาสองถุงดำเขาใส่ถุงดำไว้ก็ ขอเขามายกขึ้นใส่รถมาก็หนักพอสมควร วันนี้ก็จะเอามาทำปุ๋ยหมักเปลือกทุเรียนช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ทุเรียนกำลังออก นะครับพื้นที่ บ้านของพี่ๆน้องเรานะครับถ้ามีเปลือกทุเรียนเยอะๆ หรือเราไปเจอพ่อค้าขายทุเรียน นะก็ขอเปลือกทุเรียนเข้ามาทำปุ๋ยหมักได้นะครับเอามาทำที่บ้านเราได้ สำหรับวิธีการทำปุ๋ยหมักทุเรียนนะครับท่านผู้ชมถ้ามีเยอะจะทำเป็นกองก็ได้ครับจะเป็นกองสามเหลี่ยมเป็นรูปกระโจม จะทำเป็นรูปสี่เหลี่ยม นะครับได้หมดนะครับจะไปหมักใน วงตะข่าย นะท่านจะเอาไปหมักในเข่งในตะกร้าได้หมดนะครับท่านผู้ชม นะได้หมด วิธีการมันมีหลายวิธี ถ้าเรามีวัตถุดิบเยอะ มีพื้นที่ ก็จะหมักเป็นกองก็ได้ถ้าเป็นกองสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเนี่ยก็คงจะเป็นฐานถ้าเรามีเยอะนะครับก็ทำฐานมันกว้างหน่อยท่านผู้ชมฐานมันกว้างสักสองเมตรครึ่ง นะสองเมตรครึ่ง นะแล้วก็ความสูง เป็นรูปกระโจมเป็นรูปกระโจมหรือเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็ สูงประมาณหนึ่งเมตรครึ่งนะครับ เราก็เอากองกับพื้น นะความหนาก็สักความหนาก็สักยี่สิบเซนนะครับแล้วก็ ข้างบนก็เอาปุ๋ยหมักนะปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก นะปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะขี้วัวขี้ควาย นะโรยทับนะครับ อัตราต่างๆที่จะต้องเอามาใช้นะวันนี้ผมจะใช้อัตรา สามต่อหนึ่งก็คือใช้ทุเรียนสามส่วน นะครับทุเรียนสามส่วนแล้วก็ใช้มูลสัตว์นะขี้วัวขี้ควายขี้เป็ด ขี้ไก่อะไรพวกนี้หนึ่งส่วนนะครับ เดี๋ยวก็จะทำให้ท่านผู้ชมดู วันนี้จะหมักตะกร้าแบบ ให้ดูสองลักษณะนะสองลักษณะ เดี๋ยวก็มาคอยติดตามกันครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ได้สับเปลือกทุเรียน จนเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการหมัก วันนี้ผมก็จะมาหมักในตะกร้านะครับ ตะกร้าแบบนี้นะครับท่านผู้ชมมีเข่งมีตะกร้ามีกระสอบ หมักได้หมด ก็เช่นเคยครับตะกร้านี้เราก็จะแบ่งเป็นสามส่วนเนาะ แบ่งเป็นสามส่วนนะครับ ในการหมักเราก็จะแบ่งเป็นสามส่วน อันดับแรกก็ เติมเปลือกทุเรียนลงไปก่อน ใส่เปลือกทุเรียนไปหนึ่งส่วน แล้วก็ เติมขี้วัวครับเติมขี้วัวลงไป แบบนี้มันจะแห้งเลยนะครับท่านผู้ชม เติมขี้วัวลงไปแล้วก็ เอาไปรดน้ำครับท่านผู้ชม เมื่อเราเติมหนึ่งชั้นเรียบร้อยนะครับก็ รดน้ำให้ ขี้วัวเราเปียกนะครับรดจนเปียก จนชุ่มฉ่ำ แบบนี้ครับท่านผู้ชม ต่อไปเราก็ใส่ชั้นที่สอง ใส่ส่วนที่สองลงไปเสร็จก็ เติมขี้วัวเหมือนเดิม เติมปุ๋ยคอก เนาะขี้วัวขี้ควายหนึ่งส่วนลงไป ก็รดน้ำ รดน้ำตามเช่นเคย นะครับ ต่อไปก็เติมส่วนที่สาม ส่วนที่สามที่อยู่ด้านบนสุด แบบนี้ครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วเนี่ย อ่ะก็ตามด้วย ขี้วัวเนาะ ขี้วัวขี้ควายอะไรก็แล้วแต่ ใครมีขี้อะไรมูลอะไรก็ใส่ลงไปครับ แบบนี้ครับท่านผู้ชม เสร็จแล้วก็รดน้ำ เสร็จกระบวนการแล้วครับท่านผู้ชมแค่นี้ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยครับในเรื่องของการหมัก ปุ๋ยหมักเปลือกทุเรียนวิธีที่หนึ่ง หมักในตะกร้าวิธีที่หนึ่งครับเดี๋ยวไปดูวิธีที่สองกันต่อครับ ต่อไปมาดูวิธีที่สองในเรื่องของการหมัก เปลือกทุเรียนนะครับหมักเปลือกทุเรียน วิธีที่สองนี้ผมจะใช้ขี้วัวอยู่สามกะละมัง เท่ากับวิธีที่หนึ่งที่เราใส่เข้าไปสามชั้นก็คือสามกะละมัง ก็เอามาหมักน้ำไว้ก่อน หมักน้ำกับจุลินทรีย์ พี่น้องมีจุลินทรีย์แบบไหนก็หมักได้ ถ้าไม่มีจุลินทรีย์อะไรก็น้ำธรรมดา ก็หมักทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีเพื่อให้ น้ำไม่ได้ซึม เข้าไปในขี้วัว นะซึมเข้าไปขี้วัวขี้วัวเราจะมีความชื้น นะครับขี้วัวเราจะมีความชื้น ถ้าแบบที่หนึ่งนั่นน่ะรดน้ำไป วันเนี้ยมันก็ยังไม่มีความชื้นมากแต่เราต้องรดน้ำทุกวัน แต่อันเนี้ย ไม่ได้หมักขี้วัวไว้ก่อน นะครับได้หมักขี้วัวไว้ก่อน ท่านผู้ชมถ้าจะทำแบบที่หนึ่ง ถ้าอยากให้ขี้วัวมันมีความชื้นหรือดูดความชื้นมีความชื้นเยอะๆก็เอามาหมักน้ำไว้ก่อนก็ได้ครับเอามาใส่ กระบะใส่กระมังใส่อะไรก็แล้วแต่เอาน้ำเข้ารดเข้าพรมแล้วก็หมักทิ้งไว้ก่อน นะขี้วัวเราก็จะอุ้มน้ำเพราะว่าขี้วัวแห้งเนี่ยกว่ามันจะ อุ้มน้ำก็ใช้เวลานานถ้าเราหมักทิ้งไว้งี้ เวลารดน้ำเราก็ไม่ต้องได้รดมากเพราะว่าขี้วัวมันมีความชุ่มชื้น อยู่ในตัวมันแล้วนะครับอย่างวิธีที่หนึ่งนี่ต้องรดน้ำเยอะหน่อย เพราะว่าเป็นขี้วัวแห้งนะครับ แต่ในวันนี้ ที่จะมาทำวิธีที่สองนะครับผมก็จะไม่ตัก เอาขี้วัวที่เราหมักตรงนี้ไปใส่เป็นชั้นๆเหมือน ตะกร้าที่หนึ่งเมื่อกี้เหมือนวิธีที่หนึ่งส่วนวิธีนี้นะครับก็เอาทุเรียนใส่ตะกร้ามานะครับเกือบจะเต็มตะกร้าก็จะเหลือพื้นที่ไว้หน่อยนึง เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีขี้วัวเข้าไปแทนที่นะเข้าไปแทนที่ ก็จะเทขี้วัวลงตรงนี้ นะครับ เอาขี้วัวเทลงไปแล้วก็ เอามาคลุกเคล้ากับ เอาขี้วัวเอา เปลือกทุเรียนเทลงไปนะครับแล้วก็เอานี่มาคลุกเคล้ากับขี้วัว เนาะ เอาเปลือกทุเรียนมาคลุกเคล้าอย่างนี้ คลุกกันอย่างนี้ครับ ก็คลุกไปมา สักสองรอบ เมื่อเราคลุก ขี้วัวกับ เปลือกทุเรียนมันได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ใส่ในตะกร้าเลย ใส่ในตะกร้าหรือเข่งของเรา มันค่อนข้างจะตักยากหน่อยนะท่านผู้ชม ก่อนที่จะเอาเปลือกทุเรียนมาคลุกเคล้ากับ ขี้วัวที่ผมหมักไว้ท่านผู้ชม นะก่อนหน้านั้นผมจะใส่ เปลือกทุเรียนมาในตะกร้าไม่เต็มก็จะเหลือไว้ประมาณสัก สองนิ้วนะจากขอบเนี่ยสองนิ้ว พอดีเราเอาไปคลุกเคล้ากับขี้วัว คลุกเคล้ากันได้ที่แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ใส่ตะกร้าเหมือนเดิม นะอันนี้ก็จะเต็มพอดี ก็จะเต็มตะกร้าพอดีนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เอาการหมักอย่างนี้ อ่ามันก็มีข้อดีอยู่เขาว่าขี้วัวมันได้ไปแทรก เข้าทุก ชิ้นของเปลือกทุเรียนที่เราสับ อ่ามันจะแตกต่างจากการหมัก อันแรกอันแรกเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าอะไรแบบ original เนาะแบบต้นฉบับ ที่ต้องเอาวัตถุดิบใส่ลงไป เอาขี้วัวขี้ควายใส่ลงไปเป็นชั้นๆ แล้วก็รดน้ำ อันนี้ก็มาดัดแปลงอีกอีกวิธีหนึ่ง ผมก็มาดัดแปลงให้ท่านผู้ชมได้ดูเป็นวิธีที่สอง เอาวัตถุดิบที่เราจะหมัก นะต่อไปนี้จะเป็นใบก้ามปูอะไรต่างๆถ้าจะหมักลักษณะนี้ก็แช่ขี้วัวหมักขี้วัวไว้ก่อน นะครับ ผมก็ใช้อยู่เนี้ยสามกะละมัง เพราะเราเวลาเราใส่ตรงนี้ไปใส่ในตะกร้าถ้าเป็นแบบเดิมแบบแรกก็เราเราก็ใส่สามกะละมังอยู่แล้ว ก็เอาขี้วัวสามกะละมังนั่นแหละมาหมัก หมักด้วยน้ำหรือมีจุลินทรีย์อะไรก็ใส่ลงไป ใส่เท่าไหร่ก็ได้ หมักทิ้งไว้สัก ยี่สิบถึงสามสิบ นาที เสร็จแล้วเอาวัตถุดิบที่เราต้องการจะหมักถ้าเป็นเปลือกเปลือกทุเรียนก็เป็นแบบนี้ นะครับถ้าเราจะหมักในตะกร้าในเข่งในกระสอบอะไรต่างๆก็สับให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้มันก็จะย่อยสลายได้ง่ายอย่างที่สอง มันจะไม่คานเนาะมันจะไม่เต็มตะกร้าเรา เราจะได้ปุ๋ยน้อยอันนี้มันจะได้มันจะได้เออ จะได้เปลือกทุเรียนเยอะนะครับ ได้เปลือกทุเรียนเยอะ เอามาสับก่อนสับแล้วมันก็จะย่อยได้ง่ายขึ้น เอามาคลุกเคล้าคลุกเคล้าก็มาใส่ตะกร้าเหมือนเดิม อันนี้ก็ ที่หมักไว้ก่อนเพราะว่าต้องการให้ ขี้วัวเนี่ยมันมีความชื้นอยู่แล้วแหละนะทั้งตะกร้าเนี่ยขี้วัวมีความชื้นอยู่แล้ว เอาใส่ลงไปแล้วก็ ปิดท้ายด้วยขี้วัวอีกสักนิดหนึ่ง นะสักกระมังหรือครึ่งกระมังก็แล้วแต่ นะครับประมาณนี้ นะปิดหน้าอีกนิดหนึ่ง นะตรงนี้ไม่ได้หมักนะไปขี้วัวแห้งแต่ว่าเดี๋ยวเราจะรดน้ำจากข้างบนนี้ลงไปอีกหน่อยหนึ่ง นะครับ แบบนี้ก็เสร็จแล้วก็ท่านผู้ชม วิธีการหมัก เปลือกทุเรียนนะครับทั้งวิธีที่หนึ่ง และวิธีที่สองครับเดี๋ยวไปรดน้ำกันครับท่านผู้ชม สำหรับการดูแลรดน้ำก็เหมือน การทำปุ๋ย ของผมทุกครั้งนะครับก็รดน้ำทุกวัน รดน้ำด้านบนเนี่ยรดทุกวัน แล้วก็ทุกๆสิบวันก็หาไม้มาเจาะรู เจาะรูแล้วก็กรอกน้ำลงไป กรอกน้ำจากด้านบนลงไปสู่ด้านล่าง นะครับเพื่อให้น้ำจาก ด้านบนตะกร้านะครับดันได้ซึมลงไปหา ชั้นที่สองชั้นที่สามด้านล่างนะครับ ถ้าเราดูแลดี ดูแลเรื่องความชื้นและดี ปุ๋ยของเราก็จะย่อยสลายตามกำหนดการ ก็อยู่ประมาณสองเดือน บางทีอาจจะย่อยสลายก่อน สองเดือนก็เป็นได้นะครับอยู่ที่การดูแลเรื่องความชื้นและการดูแลเรื่องน้ำที่เรา ใส่ใจรดทุกวันหรือเปล่านะครับ